ใครครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับสิบแผนแรครับสอนหาแล้วก็รีวิวแผนไปในตัวจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกเข้ามาที่เอเชียครับแล้วก็เข้ามาที่ เจ ทู ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับนี่ฮะอัปเดตมาใหม่นะฮะแผนนี้โอเคครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามาเอามากด default กันครับพอมากด default ว่าแผนนี้เนี่ยจะปรับหน้าตาเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับเน้นไปที่การครองเกมนะฮะเป็นแผนที่ค่อนข้างน่าเล่นเลยเลยฮะกองกลางแน่นๆแบบนี้แล้วก็มี เอ เอ็ม เอฟ มีกองหน้าสองคนแบบนี้ก็ใครชอบเล่นครองเกมก็จัดไปได้เลยล่ะฮะต่อมาฮะแผนที่สองครับมาที่ยุโรปนะฮะนี่ฮะมาที่ยุโรปมาที่ซีเรีย บี เค ที ตรงนี้นะฮะไหนฮะเดี๋ยวก่อนฮะนี่ฮะตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับนี่ฮะตามมาเลยฮะช้าๆชัดๆรูปนกตรงนี้ครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเรามากด default ครับแผนนี้น่ารีวิวมากนะฮะนี่ฮะเป็นแผนหน้าตานี่เลยครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ นะฮะตรงนี้ถือว่าปรับได้แบบอิสระครับเน้นไปที่การสวนกลับด้วยบอลยาวครับใครชอบสวนกลับด้วยบอลยาวก็จัดไปเลยครับต่อมาครับแผนที่สามมาที่ยุโรปครับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะแล้วก็มาที่ทีมนี้เลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะนี่ฮะแผนโคตรโหดแน่นอนครับสำหรับแมนซิตี้ครับนี่ฮะพอกด default ครับแผนน่าจะปรับเป็นแผน สาม สอง สี่ หนึ่ง นะฮะมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนครับ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นี่ก็ขอตัวที่ขึ้นลงดีๆครับเปิดบอลเปิดมงเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะลองไปจัดกันได้นะฮะเน้นครองเกมแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวครับสำหรับแผนนี้นะฮะของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ลองไปจัดกันดูได้ฮะต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่ยุโรปนะฮะมาที่อิตาลีลีกครับมาที่อิตาลีนะฮะนี่ฮะมาที่อิตาลีแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้ฮะ เอ เอส โรม่านะฮะนี่ฮะเลือกที่โรม่าเลยฮะแล้วก็มาปรับ default ครับแผนเนี่ยก็จะปรับเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง สี่ สอง มี แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตรงนี้ขอตัวเปิดบอลแม่นๆนะฮะแผนนี้เน้นการสวนกลับบอลยาวครับแล้วก็เปิดมงเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีฮะกองหน้าคู่แบบนี้มงกระจายแน่นอนเลยฮะลองปรับลองใช้กันดูได้นะฮะต่อมาฮะแผนที่ห้าครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่สเปนลีกครับมาที่สเปนนะฮะนี่ฮะแล้วก็มาที่ทีมนี้ฮะเดี๋ยวจะรีวิวกันให้ดูดีกว่าฮะแผนนี้น่าเล่นนะฮะสำหรับราชันชุดขาวเดียวมัดริดนะฮะพอปรับ default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง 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 ครับมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนครับแล้วก็มี ซี เอฟ หน้าเป้าสองคนนะฮะเน้นไปที่การครองเกมออกบอลด้านข้างแล้วก็สวนกลับด้มยาวทำได้ค่อนข้างดีเลยเลยฮะส่วนตัวคิดว่าตำแหน่งค่อนข้างโอเคไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่หกครับมาที่เอเชียกันบ้างครับนี่ฮะใครเป็นแฟนบอลทีมชาติไทยครับต้องปรับแผนนี้ฮะนี่ฮะมาที่ประเทศครับแล้วก็มาเลือกที่นี่ฮะประเทศไทยนะฮะแผนเนี้ยพอปรับแล้วเนี่ยจะได้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแหมแผนนี้เป็นแผนที่ค่อนข้างน่าเล่นครับมี เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งคนแล้วก็มี แอล เอฟ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยขอตัวเปิดบอลดีๆเปิดโมงก็ทำได้ค่อนข้างดีครับเน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแล้วก็ครองเกมนะครับลองไปปรับใช้กันดูได้นะฮะต่อมาแผนที่เจ็ดครับมาที่ นี่เลยครับมาที่ยุโรปนะฮะ แล้วก็มาที่ลีกนี้ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะช้าๆชัดๆครับ นี่ฮะเจอแล้วฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาที่ทีมนี้ฮะ นี่ฮะทีมนี้เดี๋ยวผมหาให้ดูนะฮะช้าๆชัดๆครับ ไหนนะ อ่ะเจอแล้วทีมนี้ครับ พอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามากด default ครับแผนเนี่ยก็จะปรับหน้าตาครับเป็นนี่ฮะห้า สาม สองตรง ซี เอ็ม เอฟ สองคนตรงนี้สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้งคู่เลยนะฮะเน้นไปที่การออกบอลด้านข้างครับแล้วก็ส่วนกลับด้วยบอลยาวเนี่ยแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะสายเปิดมงสายแทงทะลุช่องแผนนี้น่าเล่นมากๆครับลองมาปรับลองมาใช้กันดูได้นะฮะนี่ฮะน่าเล่นสุดๆไปเลยครับลองมาใช้กันดูได้ครับตำแหน่งค่อนข้างโอเคมากๆครับต่อมาฮะแผนที่แปดครับมาที่เอเชียครับ มาที่ เอ เอฟ ซี Champions League ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับนี่ฮะ พอมาเลือกแล้วเนี่ยพอมาปรับ default ครับแผนก็จะปรับหน้าตาเป็นสาม สี่อ่าสามอ่า สี่ สาม สามนะฮะนี่ฮะตรง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้สามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะฮะใครชอบเล่น เอส เอส ก็ปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับเน้นไปที่การใช้ของเกมนะฮะใครที่ชอบเล่นของเกมก็จัดไปได้เลยนะฮะ ซี เอ็ม เอฟ ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้แบบอิสระนะฮะสำหรับแผนนี้ต่อมาฮะแผนที่เก้าครับมาที่ North America นะฮะ มาที่ ยู เอส แอล Championship ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะนี่ฮะ พอเลือกมาแล้วครับพอเรามาปรับ default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สาม สี่ สาม ครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้สามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะฮะเน้นไปที่การออกออกบอลด้านข้างนะฮะใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแล้วก็ครองเกมแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยล่ะฮะใครชอบเล่นหลังสามแผนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับต่อมาฮะแผนสุดท้ายแผนที่สิบครับมาที่เอเชียครับมาที่ไฮลักรีโวไทยลีกตรงนี้ครับแล้วก็มาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะแผนเนี่ยพอปรับ default แผนก็จะเป็นหน้าตา สาม สี่ สาม ครับมี เอส เอส สองคนครับนี่ฮะมี ซี เอฟ หนึ่งคนครับแล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตรงนี้ขอตัวที่เติมเกมดีๆแล้วกันนะฮะเน้นไปที่การออกบอลด้านข้างครับแล้วก็เน้นไปที่การครองเกมครับใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแล้วก็ครองเกมแผนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบเนี่ยอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ